ลิเกผิวกา น้องบูมอดิเทพครับ รับบทเป็นขุนพลคารา และนางเอกคู่ฝัน น้องวิว สุทธิตาครับ รับบทเป็นช่อมารี แต่งงานอยู่กินฉัน ผัวเมียนะครับจนช่อมารีท้องอ่อนๆแล้วนะครับ ติดตามชมจากในท้องเรื่องผู้เสียสละ
มองที่ไรก็ช่างสวยสุดที่ตา เมื่อถึงเวลา ขอมา เคียงกาย จะเฝ้า คอยมาเอาใจ ขอเพียงชิดใกล้ วิวอย่าได้เดินหนี อย่างแง่งอนให้พี่ต้องอ้อนลำพัน เจอ ทุกวันเกี่ยว กันทุกที่ งามแสงงามสาวราชบุรี
นี่พูดถึงแม่จันหรือเปล่า
หอมสักที ให้พี่ ชื่นใจ
ระแวง มาแกล้งหลอกชม ลงคารมให้สม ดังใจ รักไม่นาน บูมนั้นเปลี่ยนไป แอบหนีไกล แล้วไม่กลับมา อยากจะรัก ฝากฟังชีวา อยากร่วมท้องต้องรอเวลา หากไม่ลืมวิวสุดที่ตา เราคงได้มา เป็นคู่ รักกัน
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตาพระเอกผู้นำทีมงานน้องบูมอดิเทพน้องวิวสุทธิตาครับ
น่าไปไหมสุพรรณ พี่จะพาไป ที่เที่ยวหลากหลาย นั้นมากมี วัดป่าเลไลก็อยู่ใกล้บ้านพี่ ทั้งหอดูดาวเมืองสุพรรณบุรี โรบินสันบิ๊กซี เดี๋ยวนี้ก็มี เกลื่อนตา
เดี๋ยวนี้มีตีน้อยด้วย
จะไปเที่ยวกับบูมกลัวจะไม่ปลอดภัย จริงจังแค่ไหน ที่พูดออกมา พวกคนเจ้าชู้
น้องบูมรับรางวัลนะครับ
เขาไม่ดู แววตา ถ้าหากไม่ คำตามคำสัญญาวิวจะบอกเมื่อลาพี่มาแล้วเมืองสุพรรณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ ความสวยงามในหน้าเวทีของพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้ดู การประทะบทบาทกันระหว่างสองพี่น้องสองผู้นำทีมงาน
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกให้ รื่นเริงกันไป
ร้องรำทำแบบลิเก
สนุกให้ รื่นเริงกันไป
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิม
คนดูก็เริ่มปลื้มใจ ปลื้มใจ
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเดิ
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
ม แม่ดอกสโนบานตอนเช้า แม่ดอกสโนบานตอนเช้า ไม่รู้เป็นไร อยากอยู่ใกล้สาวราชบุรี
หากเว้นจริงใจ น้องก็อยากไป สุพรรณบุรี